ค่าแรงครับ มาจักคนครับ
มาสองคนครับ
ว้าย ผู้หนึ่งเด้
เอาไปลี้ไสแล้ว
เอ้า อ้าย เจ้าคือบ่เฮ็ดงานซอยเขา
เห็นหลุมนั่นบ่
หลุมนั่นบ่ เห็นครับ
เห็น
กูบ่เห็น
อ๋อ ตกหลุม
ป๋า
ครับ
ขายหยังนี่ครับ
ขายลูกชิ้นทอดครับผม
ลูกชิ้น
ครับ
เอา มันคือลูกน้อยแท้ล่ะ
อ้าว ลูกชิ้นเนาะ บ่แม่นพ่อลูกชิ้นเนาะ มันก็เป็นซี่ละ
โอ้ย ไปปากพ่อค้า ไม่อยาก พวกเป็นหยัง
เอาไว้เลย
หยัง
มันแปรงฟันเนี่ย
โอ้ย เอา โอ้ย มึงเอาวาซาบิไปแปรงฟันพุ้น
ต่อเลย
โอ้ย บักอันนี้ มึงคือบ่เอาแอตตาแซนในห้องน้ำมันแปรง
แอตตาแซนคือหยัง
มึงบ่จักแอตตาแซน เอากะยาสีฟันในเด้อของป้าบุญมานะ เนี่ยกูเจ็บแข้วมา กูก็แปรงแต่แอตตาแซนนั้น นี่ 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 แอตตาแซนมึงจักบ่
คือตา คือตา
ไปบ้วนปากได้ไหม อ้าว อุ้ย เอาวาซาบิแปรงฟันบักห่าขวงเอ้ย โอ้โห บักต่วนพี่น้อง บักต่วนนะครับ สโมสร NPU นะครับ นครพนม
ครับ
ซื้อตัวพี่น้อง
ปีหน้าเจอแน่นอนครับ ปีหน้า
นี่ นี่ โอ้ย บ่ธรรมดา หน้ายังหาวนอนอยู่ อ้าว โอ้ย จะเป็นนักเตะบัดนี้ โอ้โห